คันนี้เป็นสีบอลเงิน
ใช่แล้ว
ถ้าเวลายะเวลามันผ่านไปหลาย ๆ ปี ต้องเรียนแจ้งแบบนี้นะครับ ว่าสีบอลเงินจะดูไม่เก่าดูไม่ใหม่
อ่า
นะครับ มันจะอยู่ทรง ๆ แบบนี้นะครับ
ไปเรื่อยๆเลยเนาะ
ถูกต้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่หนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนเพจกฤษดาทุกท่านเนาะ กับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะคะ
ท็อปสุดนะครับ
อ่า
ท็อปสุดของ
เป็นหนึ่งจุดหก
หนึ่งจุดหก
จี ปี สองพันสิบสอง มาในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
สามารถนะครับกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับใครที่สนใจรถรุ่นนี้อันดับแรกเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ผมต้องบอกก่อนนะว่า Corolla Altis เขามีจุดเด่นเรื่องหนึ่งนะครับ ความแข็งแรงทนทาน
อ่า
นะครับ เรื่องความอึดเรื่องต่างๆ เรื่องช่วงล่างนะครับอัลติสนะครับ มันทนอยู่แล้วนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องแจ้งแบบนี้นะครับ ปุ้ยไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัด ไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพไม่ว่าจะเป็นอู่ไหน ถ้าได้ยินชื่อคำว่า Corolla Altis ซ่อมเป็นทุกอู่มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ปุ้ยครับ
เนาะไปเลย
ไฟนะครับยังดูนะครับยังดูใสนะครับ ยังดูไม่มีริ้วรอย ไม่มีแตกนะครับ ไม่มีแตกลายงานะครับ ไฟของเขานะครับก็จะเป็นเหมือนอ่าคล้ายๆอ่าตานะครับ ตาเหี่ยวหน่อยนะครับ
ก็รถปีสองพันสิบสอง
ดูโฉบเฉี่ยว
เนาะ
ครับ
นี่กระจังหน้าของเขาก็โครเมียม ตัวนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ก็คือเป็นเครื่องเบนซิน ใช้งานได้สองระบบก็คือติดแก๊ส ซี เอ็น จี จากโรงงาน
ถูกต้อง คันนี้เป็นสีบอลเงิน
ใช่แล้ว
ถ้าเวลายะเวลามันผ่านไปหลาย ๆ ปี ต้องเรียนแจ้งแบบนี้นะครับ ว่าสีบอลเงินจะดูไม่เก่าดูไม่ใหม่
อ่า
นะครับ มันจะอยู่ทรงๆแบบนี้นะครับ
ไปเรื่อยๆเลยเนาะ
ถูกต้อง
ดูแม็กก็จากโรงงานใช่ไหมคะ
แม็กจากโรงงานครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับ
นี่
เพราะว่ามันเป็นตัวท็อปของเครื่องพันหก
ใช่แล้วแล้วก็ที่สำคัญพี่หนึ่งนี่เลย
นะครับ แล้ว
เป็นเครื่องตัวใหม่เลยค่ะ
ใช่ เครื่อง Duo นะครับ วี วี ที ไอ วี วี ที ไอ นะครับหมายความว่าเป็นวาล์วนะครับที่อัจฉริยะนะครับของโตโยต้านะครับ
อ่า ค่ะ
แล้วก็ยางนะครับใช้ยางของบริสโตน
ค่ะ
นะ
อันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หกพัน บาทนะคะ ลูกค้า ลูกค้าเงินเดือนสตาร์ทเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทซื้อคนเดียวได้ อันนี้ก็นี่ให้ดูรถจอดในที่ร่ม
นะ
คือทุกอย่างยังแบบว่า
ยังไม่กรอบ
ใช่แล้วยังใหม่ขอบยางยังแบบว่าอยู
นี่ ใช่
่
นี่กดกดให้ดูนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้ารถจอดตากแดดนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเอานิ้วจิ้มแบบนี้นะครับ ฝังเล็บเลยนะ
อือฮึ
รุ่นนี้นะครับก็ยังใช้กุญแจนะครับ เป็นฟันปลาอยู่
อือฮึ อัลติสเนาะ
ตึงเปี้ย
จะเป็น เอ่อ โครเมียมนะคะ ขอบ
นี่ขนาดไม่ได้ขัดนะ
ยางประตูใช่แล้วค่ะมันก็
แล้วก็ขอบยางปุ้ย
ใช่แล้วค่ะ
มันหมายความว่ายังไงนะครับ ขอบยาง
รถ
ไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ย
ใช่แล้ว จอดในที่ร่ม ไม่เคยตากแดด ไฟของเขาค่ะพี่หนึ่ง ไฟข้างใน
ไฟนี่ใสมากนะครับ
อ่าอันนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นไฟไฟใหม่แล้วนะ
ไฟใหม
เป็น่ตัวเชนแล้วนะครับ ตัวนี้ไฟใหม่ครับ
นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดดูถังแก๊สหน่อยค่ะพี่หนึ่ง อันนี้นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นที่คุมถังแก๊สนะคะ นี่ค่ะ แต่อันนี้เราก็มีเปิด คือมีวันมีตรวจเนี่ยค่ะ ตรวจทุกปีค่ะ เนี่ยเลย ตรวจทุกปี ก่อนที่จะนำส่งเราก็จะต้องไปตรวจอีก
แล้วถังนะครับ
นี่เลย
ซี เอ็น จี นะ
อือหือ
ถ้าเป็นพวกรถเก๋งมันจะต้องเป็นสีเหลือง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ข้างในตัวนี้นะครับนี่ผมจะบอกนะครับมันจะมีวาล์วตัวนอกนะครับคุณ
ใช่แล้วนี่
เห็นไหมครับปุ้ยแต่
อันนี้คือแบบ
safe อย่างดี
ระบบ ความปลอดภัยเขาสูงมากนี่
แล้วก็มันจะมีวาล์วอยู่ในถังอีกหนึ่งวาล์ว
ใช่แล้วค่ะ
เพื่อป้องกันนะครับสมมุติว่าวาล์วตัวนอกนะครับมันรั่วนะครับวาล์วตัวในนะครับจะตัดระบบอีกทีหนึ่งเพื่อ
อืม
safety นะครับตัวนี้ก็
ให้ดูหน่อยพี่หนึ่งดูดิ รถแบบไม่เคยใช้งานสมบุกสมบันเลยค่ะ
สวยสวยมาก
นี่ขอบยางแล้วก็เนี่ย ขอบกันกระแทกตรงนี้คือรถไม่เคยบรรทุกหนัก และที่สำคัญถึงเราจะติดแก๊สเราก็มีที่เก็บวางของได้กว้างเลยค่ะ
ใช่ นี่ดูนะครับ
นี่
ให้ดูเลยนะครับ
ที่เก็บล้ออะไหล่แม่แรงทุกอย่างมีครบนะคะ
เดิม นะครับนี่ความเดิมนะครับผมบอกเลยนะครับไม่มีการกระแทกนะครับปุ้ยเพราะถ้าเกิดมีการกระแทกนะครับหลุมนี้นะครับจะไม่อยู่ทรงเดิม
อ่า
เม็ดอาร์คจะไม่มีจะต้องทำใหม่หรือตัดต่อเอาของอันอื่นมาใส่ นะครับนี่เดิมจริงๆนะครับน็อตไม่มีขยับสีข้างในนะครับจะต้องด้านนะครับกว่าสีตัวรถ
คือบอกได้ใช่ค่ะ อ่า
ที่เราให้เห็นนะครับข้างหน้านะครับข้างหลังนั่นคือถังนะครับข้างหน้านะครับ
ค่ะ
ซี เอ็น จี ตัวนี้นะครับมันจะมีสองแบบนะครับคุณปุ้ยครับ
จ้า
อยู่ข้างหน้านะครับจุดหนึ่งนะครับกับอยู่ที่ฝาถังจุดหนึ่งนะครับอ่าให้ดูนะครับ
อ่า ตัวนี้จะเป็นแบบว่าเวลาเราเข้าไปเติมแก๊ส
ใช่ครับ
ก็ต้องเปิดฝากระโปรงแล้วก็เติมด้านหน้า
รถ ซี เอ็น จี นะครับเวลาเติมแก๊สส่วนมากเขาจะให้ดับเครื่อง
ใช่แล้วค่ะ
ดับเครื่องเพื่ออะไรนะครับอันดับแรกเลยนะครับเวลาเราเติมแก๊สนะครับเครื่องไปร้อนๆนะครับเราไม่รู้นะครับคือหนึ่งนะครับดับเครื่องเพื่อความปลอดภัย
อ่า
นะครับแล้วก็เติมนะ
เนาะเดี๋ยวเราจะมามาดูห้องโดยสารของเขาบ้าง
อันดับแรกนะครับเปิดขึ้นมานะครับดูแผงประตูนะครับเห็นแล้วขนลุกจริงๆนะครับดูนะครับสีนะครับสีเงินตัวนี้นะครับเป็นฝาครอบนะครับสวิตช์กระจกยังไม่มีริ้วรอยนะครับแผงข้างจะออกสีครีมหน่อยตัวนี้นะครับจะเป็นสองสีนะครับดำกับครีมนะครับแล้วก็ไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้น
ใช่แล้วค่ะ เป็น อ่า แอร์ปุ่มฟังก์ชันต่างๆ วิทยุ ซีดี คือทุกอย่างครบหมด คือนี่โลโก้ตัวหนังทรงหนังสือไม่มีถลอกนะคะพี่หนึ่ง
ไม่มีแบบ
ลูกค้าเขาค่อนข้างแบบแทบจะไม่ได้ใช้รถเลย
ถูกต้อง ดูเบาะของเขานะครับ
ใช่แล้วคือครบหมดเลย
ดูเบาะตึงเปี้ยนะครับ
อ่ะ
อ่าฝั่งนั้นอาจจะมีรอยนั่งบ้างนะครับเพราะว่าฝั่งคีนขับแต่ฝั่งคนนั่งข้างนะครับกดลงไปดูนะครับตึงเปี้ยนะครับ
ม
และเป็นเบาะนะครับที่เป็นรูนะครับระบายอากาศได้นะครับเวลาเรานั่งนะครับ เบาะหนังนะครับตัวนี้ปีกนะครับ ไว้ขนาบข้างนะครับอารมณ์สปอร์ตนิดนึงเกียร์ยังตัดกับโครเมียมนะครับให้มันดูแพงขึ้นดูสวยงามขึ้นแล้วเกียร์นะครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับเป็นจุดเด่นของโตโยต้า
แบบว่า ใช่ ก็ ใช้ง่ายอ่า ไม่ซับซ้อน
เขาเรียกว่าเกียร์ขั้นบันได
จ้ะ
นะครับดูได้เลยแล้วทนจริงๆนะครับตัวนี้
อ่ะ วันนี้พี่หนึ่งเราสองคนเนาะต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ